ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าแสวงหาเพียงพระองค์ โปรดให้บริบูรณ์เติบโตหลั่งไหลดังน้ำที่เอ่อล้นทั่วแผ่นดิน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความห หวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็นให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์
พระธรรมสดุดี บทที่ 42 ข้าแต่พระเจ้า กวางกระหายหาธารน้ำฉันใด จิตวิญญาณของข้าพระองค์ก็โหยหาพระองค์ฉันนั้น จิตวิญญาณของข้าพระองค์กระหายหาพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ เมื่อไหร่หนอ ข้าพระองค์จะได้ไปเข้าเฝ้าต่อหน้าพระองค์ ข้าพระองค์กินน้ำตาต่างอาหาร ทั้งวันทั้งคืน ขณะที่ผู้คนพูดกับข้าพระองค์วันยังค่ำว่า พระเจ้าของเจ้าอยู่ที่ไหน ข้าพระองค์ยังจำสิ่งเหล่านี้ได้ เมื่อข้าพระองค์ระบายความในใจออกมา จำได้ถึงครั้งที่ข้าพระองค์เคยไปร่วมกับฝูงชน นำขบวนสู่พระนิเวศของพระเจ้า ด้วยเสียงโห่ร้องยินดีและขอบพระคุณพระเจ้าในเทศกาลฉลอง จิตวิญญาณของข้าพเจ้าเอ๋ยเหตุใดเจ้าจึงท้อแท้ เหตุใดจึงกระสับกระส่ายอยู่ภายในข้าพเจ้า จงหวังในพระเจ้า เพราะข้าพเจ้าจะยังคงสรรเสริญพระองค์ พระผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้า และพระเจ้าของข้าพเจ้า จิตวิญญาณของข้าพระองค์ท้อแท้อยู่ภายในข้าพระองค์ ฉะนั้นข้าพระองค์จะระลึกถึงพระองค์ จากดินแดนแห่งแม่น้ำจอร์แดน จากยอดภูเขาเฮอร์โมน จากภูเขามิซา ที่ลึกกู่เรียกที่ลึก ด้วยเสียงน้ำตกกึกก้องของพระองค์ กระแสคลื่นและน้ำหลากของพระองค์ท่วมท้นข้าพระองค์ ยามกลางวันองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงบัญชาความรักมั่นคงของพระองค์ ยามกลางคืน บทเพลงของพระองค์อยู่กับข้าพเจ้า เป็นคำอธิษฐานต่อพระเจ้าแห่งชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทูลพระเจ้าพระศิลาของข้าพเจ้าว่า เหตุใดทรงลืมข้าพระองค์แล้ว เหตุใดข้าพระองค์ต้องระทมทุกข์ ต้องทนการข่มเหงรังแกของศัตรู ข้าพระองค์ร้าวรานเข้าไปถึงกระดูก ยามเมื่อถูกศัตรูเหยียดหยาม ตลอดวันเขาเยาะเย้ยว่า พระเจ้าของเจ้าอยู่ที่ไหน จิตวิญญาณของข้าพเจ้าเอ๋ยเหตุใดเจ้าจึงท้อแท้ เหตุใดจึงกระสับกระส่ายอยู่ภายในข้าพเจ้า จงหวังในพระเจ้าเพราะข้าพเจ้าจะยังคงสรรเสริญพระองค์ พระผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้า และพระเจ้าของข้าพเจ้า
หวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระธรรมสดุดีบทที่ 42 นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือน หรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์อย่างไร แล้วก็พระเจ้าต้องการจะพูดกับพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่ 6 ครับ พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า ข้าแต่พระเจ้า จิตใจของข้าพระองค์ฝ่ออยู่ภายใน เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงระลึกถึงพระองค์ จากดินแดนแห่งแม่น้ำจอร์แดน และภูเขาเฮอร์โมน ตั้งแต่เนินมิซา พี่น้องครับในขณะที่เขียนพระคัมภีร์สดุดีบทนี้ ดาวิดอยู่ที่ภูเขาเฮอร์โมน ซึ่งอยู่ทางเหนือของกรุงเยรูซาเล็ม และอยู่ห่างจากภูเขาซิโยนหรือเยรูซาเล็มที่เป็นที่ตั้งของพระวิหารของพระเจ้าประมาณ 150 กิโลเมตร แต่แม้ว่าตัวเขาเองจะอยู่ที่ภูเขาเฮอร์โมน แต่ว่าหัวใจของเขานั้นอยู่ที่ภูเขาซิโยน คือที่ที่มีพระนิเวศของพระเจ้า คือที่ที่ทรงสถิตของพระเจ้า ใจของเขาต้องการที่จะนมัสการพระเจ้า แต่มีอุปสรรคก็คือระยะทาง 150 กิโลเมตร และศัตรูซึ่งอยู่ล้อมรอบตัวเขา ดาวิดอยากจะมานมัสการพระเจ้า กระหายหาพระเจ้า ซึ่งอยู่ที่ภูเขาซิโยนหรือกรุงเยรูซาเล็ม เพราะว่าในสมัยนั้น พระวิหารที่เยรูซาเล็มนั้น เป็นที่ แห่งการทรงสถิตของพระเจ้า ใครก็ตามที่จะต้องการนมัสการพระเจ้าจะต้องเดินทางไปที่พระวิหารในกรุงเยรูซาเล็มจะต้องเดินทางไปที่ภูเขาซิโยนนะครับไม่เหมือนกับในสมัยนี้ที่พระเจ้าทรงอยู่ กับเราทุกคนทุกแห่งพระเจ้าทรงอยู่ในชีวิตของเราเราสามารถจะนมัสการพระเจ้า ได้จากบ้านของเราจากที่ทำงานของเราบนรถที่เรากำลังขับอยู่เราสามารถที่จะ นมัสการพระเจ้าและพบพระเจ้าได้ทุกคนทุกแห่งซึ่งแตกต่างจากในสมัยนั้นนั้นดาวิด อยากมานมัสการพระเจ้าแต่มาไม่ได้เพราะอุปสรรคก็คือระยะทางที่ห่างกันถึง150 กิโลเมตร นั่นคืออุปสรรคของดาวิดในการที่เขาจะมาหาพระเจ้าก็คือระยะทางที่ไกลและศัตรูที่ลายล้อมอยู่ พี่น้องครับในสมัยปัจจุบันของเราเราซึ่งเป็นคริสเตียน ซึ่งเป็นคนของพระเจ้าเราไม่มีอุปสรรคเรื่องระยะทาง ที่จะต้องเดินทางไปพบกับพระเจ้าแล้ว เพราะว่าพระเจ้าทรงอยู่ในเราพระองค์ทรงอยู่ใกล้เรา พระองค์ทรงอยู่ท่ามกลางเราเราสามารถจะนมัสการพระเจ้าได้ทุกที่ทุกหนทุกแห่งและทุกเวลานั้นเราไม่มีอุปสรรคเรื่องระยะทาง แต่บางคนแม้นไม่มีอุปสรรคเรื่องระยะทางแต่เขาก็อาจจะมีอุปสรรคเรื่องระยะใจ คือไม่ใช่ระยะทางที่ห่างทำให้เป็นอุปสรรคของการที่จะมาหาพระเจ้าแต่เป็นระยะใจที่ห่างคือเขา ไม่มีใจความห่างของหัวใจของเขากับพระเจ้าต่างหากซึ่งเป็นอุปสรรค แม้ว่าบางคนนั้นอาจจะ ไปโบสถ์อาจจะนมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์อาจจะไปร่วมกลุ่มสามัคคีธรรมในวันอาทิตย์ตัวเขาอาจจะไปอยู่ในพระนิเวศตัวเขาอาจจะอยู่ที่ ซิโยนของพระเจ้าแต่หัวใจของเขาอาจจะไม่ได้พบพระเจ้าเพราะหัวใจของเขาไม่ได้ ปรารถนาที่จะอยู่ใกล้ชิดพระองค์เขาไม่เป็นเหมือนกับดาวิดในข้อหนึ่งที่บันทึกไว้ว่า กวางกระเสือกกระสนหาลำธารที่มีน้ำไหลฉันใด จิตใจของข้าพระองค์ก็ปรารถนาหาพระองค์ฉันนั้น ดาวิดเปรียบตัวเองเป็น กวางในถิ่นทุรกันดารที่กระหายหาน้ำและอยากจะดื่มน้ำในถิ่นทุรกันดารที่แห้งแล้งแต่ว่า ไม่มีน้ำให้ดื่ม กระหายหาเป็นภาพของการต้องการมากฉะนั้น จิตใจของพวกเราที่เป็นลูกของพระเจ้าที่เป็นคริสเตียน เราต้องมีใจที่ปรารถนาจะพบกับพระเจ้า ปรารถนาจะสามัคคีธรรมปรารถนาจะพูดคุยกับพระองค์ นะครับจิตใจของเราต้องอยากจะใกล้ชิดกับพระเจ้า อย่าให้เป็นความที่เหมือนที่บอกว่า แม้นอยู่ที่คริสตจักร แม้นกายอยู่ในคริสตจักรแต่หัวใจก็ไม่ได้อยู่ในคริสตจักร นั่นก็คือสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังเราอาจจะไม่มีปัญหาเรื่องระยะทาง เหมือนกับคนในสมัยก่อนที่ต้องไปที่กรุงเยรูซาเล็มแต่เราอาจจะมีปัญหาเรื่องระยะใจคือหัวใจของเราที่ห่างจากพระเจ้าทำให้แม้เราอยู่ ที่โบสถ์ แต่ใจของเราไม่ได้อยู่ที่โบสถ์เราจึงไม่พบกับพระเจ้าฉะนั้นบางคนมาโบสถ์แต่หัวใจอาจจะห่วงเรื่องครอบครัว หัวใจอาจจะเป็นห่วงเรื่องธุรกิจการงานหัวใจอาจจะเป็นห่วงเรื่องที่กำลังมีปัญหาเกิดขึ้นในที่ใดที่หนึ่ง จิตใจของเขาจึงไม่ได้สงบและไม่ได้แสวงหาพระเจ้า แม้นมาอยู่ที่โบสถ์แล้วก็ตามดังนั้นก็เราจะต้องระมัดระวังและ ตั้งใจของเราไว้ให้ดีว่า เราจะมาหาพระเจ้าเราจะไม่กระวนกระวายกับเรื่องต่างๆที่อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นอย่าให้การที่เรามาที่โบสถ์เป็นเพียง ประเพณีอย่าให้การที่เราอ่านพระคัมภีร์หรือการเฝ้าเดี่ยวพระเจ้าเป็นเรื่องรูทีนเป็นเรื่องแห่งความจืดชืดไม่มีความตื่นเต้นไม่ได้พบกับพระเจ้าและไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้า นะครับเรา คริสเตียนที่เป็นอย่างนั้นนะครับเป็น เหมือนคำที่พูดว่า ใกล้เกลือกินด่างเมื่อเปรียบเทียบกับคริสเตียนหรือเปรียบเทียบกับผู้รับใช้พระเจ้าในสมัยพระคัมภีร์เดิมเช่นในสมัยของกษัตริย์ดาวิดเขาอยู่ห่างไกลมากและเขาจะพบกับพระเจ้าได้ก็ต้องมาที่พระวิหารเท่านั้น เขายังอยากจะมาแต่พวกเราที่อยู่ใกล้พระเจ้ามากพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราพระเจ้าอยู่กับเราเราจะพบกับพระองค์ที่ไหนเมื่อไหร่เวลาใดได้ทั้งนั้นแต่ เรากลับไม่ได้ใกล้ชิดพระเจ้าเราอยู่ใกล้เกลือแต่เรากลับกินด่างสามารถจะเข้ามาหาพระเจ้าทุกเวลาทุกสถานที่แต่ไม่เห็นความสำคัญซึ่งตรงกันข้ามกับกษัตริย์ดาวิดมากที่บอกว่าจิตใจของเขาแสวงหาพระเจ้ามากพี่น้องครับในสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์คริสต์มาสวันอาทิตย์นี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์คริสต์มาสที่พระเจ้าเสด็จมาจากสวรรค์มาหาเราเพื่อเราจะพบกับพระองค์ได้ก็ขอให้ตลอดทั้งสัปดาห์นี้เราได้มีจิตใจที่อยากจะแสวงหาพระเจ้า อยากจะพบกับพระเจ้าแล้วคาดหวังว่าจะได้ยินเสียงของพระเจ้าเมื่อเราเข้ามาอธิษฐานกับพระองค์เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ให้เราได้ยินเสียงของพระองค์ให้คริสต์มาสนี้นะครับเราได้พบกับพระเจ้าและเราได้รับใช้พระเจ้าด้วยการประกาศข่าวประเสริฐไปยังคนมากมายที่ยังไม่รู้จักกับพระองค์ เรา ใกล้ชิดกับพระเจ้าให้มากๆในช่วงสัปดาห์นี้อาเมนไหมครับเราสามารถจะพบกับพระเจ้าได้ตลอดเวลาก็ทุกๆเช้าเมื่อตื่นขึ้นมาก็ควรจะ ตั้งเวลาไว้ส่วนตัวที่จะ พบกับพระเจ้า มันเกิดขึ้นได้เมื่อใจเรากระหายและอยากจะพบกับพระเจ้าอย่าเพิ่งไปทำสิ่งอื่นก่อนอย่าเพิ่งไปดูทีวีก่อนอย่าเพิ่งไปอ่านหนังสือพิมพ์ก่อนอย่าเพิ่งไปเช็คไลน์เช็ค Facebook ก่อนแต่ว่า อยากที่จะได้ยินเสียงของพระเจ้าก่อนอยากจะพบกับพระเจ้าก่อนคนที่ทำอย่างนี้ตื่นเช้าขึ้นมาก็หยิบพระคัมภีร์ขึ้นมาอ่านตื่นเช้าขึ้นมาก็ฟังเพลงนมัสการตื่นเช้าขึ้นมาก็อธิษฐานก่อนสิ่งอื่นใดก็เป็นการท่าทีภายในใจที่เขาบอกว่ากวางกระเสือกกระสนหาลำธารที่มีน้ำไหลฉันใดข้าพงกระเสือกกระสนหาพระองค์ฉันนั้นพอตื่นเช้าขึ้นมาก็อยากจะพบกับพระเจ้าก่อนเลยก็อยากให้ทั้งสัปดาห์นี้และสัปดาห์ต่อๆไปด้วยเช่นเดียวกันให้จิตใจของเรากระหายหาพระเจ้าอยากพบกับพระเจ้าอยากได้ยินเสียงของพระเจ้าเหมือนที่กษัตริย์ดาวิดเป็นอาเมนไหมครับให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าและขอบพระคุณพระองค์ขออย่าให้เราทุกคนมีระยะหัวใจที่ห่างจากพระเจ้า ขอให้เราอยากจะใกล้ชิดพระองค์อยากจะติดสนิทกับพระองค์โดยเฉพาะในสัปดาห์นี้ซึ่งเป็นสัปดาห์คริสต์มาสสัปดาห์แห่งการมาประสูติของพระองค์ให้เรากระหายหาที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าที่จะอธิษฐานกับพระองค์พูดคุยกับพระองค์อ่านพระวจนะของพระองค์และขอให้เราได้ยินเสียงของพระองค์ที่มาถึงชีวิตของเรา ขอให้เราละทิ้งทุกอย่างที่จะเป็นอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ขอให้เราปรารถนาที่จะมาหาพระองค์ชีวิตที่ใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์หรือปีหน้าทั้งปีก็ขอให้เราเป็นอย่างนั้นขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยพระคัมภีร์ลูกาบทที่9ข้อที่1ข้อที่2บอกว่าเมื่อเรา มีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายเราสั่ง โรคภัยไข้เจ็บนั้นก็ต้องออกไปจากร่างกายของเราหรือออกไปจากร่างกายของคนอื่นที่เรารู้จักดังนั้นถ้าพี่น้องรู้ว่าใครไม่สบายเราจะ อธิษฐานเผื่อเขาด้วยกันและถ้าพี่น้องไม่สบายก็อธิษฐานเผื่อตัวของพี่น้องอาเมนไหมครับ พร้อมนะครับข้าแต่พระเจ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราและของบุคคลอื่นที่เรารู้จักบัดนี้เราขอสั่งด้วยสิทธิอำนาจให้โรคดังกล่าวดังต่อไปนี้ได้ออกไปจากคนทุกคนที่เป็นอยู่ตอนนี้โรคโควิดโรคเส้นโลหิตในสมองแตกเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจตีบต้อในตาไซนัสไมเกรนความดันสูงความดันต่ำคอเลสเตอรอลสูงไตที่มีปัญหาตับที่มีปัญหารูมาติซึมโรคเกาต์การชาตามมือตามเท้าการเป็นอัมพฤกษ์การเป็นอัมพาตการเป็นโรคกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่กรดไหลย้อนร้อนใน เนื้องอกทุกจุดที่เกิดขึ้นในร่างกายมะเร็งทุกจุดที่เกิดขึ้นในร่างกายโรคซึมเศร้าและโรคอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยชื่อมาทั้งหมดเราสั่งในนามพระเยซูให้ออกไปจาก ทุกร่างกายที่เป็นอยู่เดี๋ยวนี้อาเมน ด้วยความเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอาเมนไหมครับ อาเมนอย่าลืมนะครับทางซ้ายมือของท่านก็มี QR code เมื่อท่านสแกนหรือท่านถ่ายรูปท่านก็จะพบกับเมนูที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายวิญญาณของท่านหลายเมนูด้วยกันเช่น เมนูมานาจานใหญ่เมนูคำเทศนาของผมเมนูบทเรียนผู้เชื่อใหม่18บทเมนูประกาศข่าวประเสริฐกับคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าชื่อ พระเจ้ามีจริงไหมเมนูคำพยานชีวิตซึ่งมีคำพยานชีวิตของเรามากมายที่จะสามารถส่งไปให้คนที่ท่านคิดว่าเขากำลังเจอกับเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่าง อย่าลืมนะครับ แชร์ลิงก์มานาจานใหญ่ ไปให้กับคนบางคนที่ท่านรู้จักเขาอาจจะอยู่ในต่างประเทศหรือในที่ที่ไม่มีคริสตจักรไม่มีโบสถ์ที่จะไปนมัสการ หรือว่าเขาอาจจะอยู่ในที่ที่ยังมีโบสถ์ได้แต่เขาไปไม่ได้เนื่องจากปัญหาเรื่องงานเนื่องจากปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆก็ส่งมานาจานใหญ่ไปให้กับเขาให้เขากดติดตามมานาจานใหญ่แล้วก็ทุกๆเช้าตอน 9 โมงก็มันจะขึ้นมาแล้วเขาก็จะได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าและการหนุนจิตชูใจด้วยกันอย่าลืมนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้รายการมานาจานใหญ่สวัสดีครับ
แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมายเราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายไม่รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นกา รอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโต เพื่อพร้อมเป็นพรมากมาย เราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์